เขาเล่นอะไรดีวะ
เล่นอะไรก็ได้ที่ชนะไม่เอายีน่าไม่เอา
เฮ้ยยีน่ามันลูกรักเขาเลยนะเว้ย
จะเล่นไม่เห็นเก่งเลยเล่นแพ้เล่นแพ้
เฮ้ย กูยืนขึ้นเลยนะเนี่ย
นั่นแหละครับคุณผู้ชมผมเนี่ยโดนสบประมาทยีน่าลูกรักของผมนะฮะตานี้เนี่ยผมต้องโชว์ฝีมือให้ดูแล้วครับนั่นแหละครับลองเล่นกันดูก่อนช็อตนี้เนี่ยเหมือนโอเมนจะอยู่คนเดียวนะเพราะอเลนเนี่ยไปโผล่บนนะครับผมก็เลยลองใส่1-1กับโอเมนโซโล่ไปเลยนะครับแต่ช็อตนี้เนี่ยพี่แกกดจับผมนะแต่ผมลำสวนครับทำให้พี่แกเนี่ยไม่สามารถที่จะยืนตีเราได้นะครับและดูเหมือนผมจะได้เปรียบนะช็อตนี้พี่แกเห็นท่าไม่ดีครับพยายามที่จะหนีแต่ผมก็ตามสุดเข้าไปเอาพี่แกต่อครับได้มา1 kill ครับช็อตนี้กลับมากันต่อครับช็อตนี้เนี่ยผมเคลียร์ creep เสร็จก็เลยมาดักซุ่มอยู่ในพุ่มนะฮะช็อตนี้ไม่รู้ว่าโอเมนไปทำอะไรมานะเลือดเหลือน้อยผมเลยเข้าไปใส่พี่แกเลยครับได้พี่แกมาก่อน1ตัวครับช็อตนี้อเลนพยายามโดดใส่หัวผมกด Q 1ตันอัดหน้าไป1ทีครับแล้วพยายามใช้ skill 1วิ่งหนีออกมาก่อนครับช็อตนี้ดูเหมือนผมจะได้เปรียบเลยว่ากวนตีพี่แกไป1ทีแล้วพุ่งเข้าไปกด skill 3บั้นคอพี่แกได้มา2 kill เลยครับมาครับไปกันต่อครับช็อตนี้โอเมนพยายามที่จะดันบ้านเหมือนปลาไหลจะเข้าสิงครับช็อตนี้ผมเลยวิ่งเข้าไปขัดขวางพี่แกแล้วเหมือนพี่แกจะหลอนกลัวมากครับพยายามวิ่งหนีอย่างเดียวไม่ต่อสู้สวนอะไรเลยนะครับจังหวะนี้ผมพยายามจะโซโล่นะครับผมแล้วมีคิกซี่นางตัวดีพยายามที่จะวิ่งมาลัดผมแล้วลัดไปได้ด้วยครับ
เธอก็รักเขาเหมือนกันถือว่าหายกันจบ เธอเขาจะไม่คุยกับเธอเลย